มาสำบายดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าแล้วพี่น้อง พามากินเมนูก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่น้อง เอากินนี่แหละ เตี๋ยวหมูเส้นมาม่า เอ้ย เว้าหลายละลุยพี่น้องเอ้ย เส้นสัตว์บ่เนาะ นะ ปั่นเขานำกันพี่น้อง เขานำจังหน่อย ก็บ่ฮ้อนท้อง เอาพริกจี้มันพี่น้อง งานนครพนมต้องมีพริกจี้ เอา ขอโทษขออภัยพี่น้อง พริกหน่วย สองลูกรู้เรื่อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ลูกโดด ลูกโดด ลูกโดดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทในช่อง YouTube และ Facebook เรียวของแฟนเพจของไทยและลาวพี่น้อง FC ที่ติดตามบ๋อมบ่าวภูไทก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งหลายทั้งไทยและลาวสำบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้พี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ